แนะนำตัวกันก่อนดีกว่าค่ะ
ครับก็
เอาเริ่ม เริ่มจากสี
อ่ะอูก่อนเลยแหละอูก่อนอ่ะ
อูก่อนโอเคครับสวัสดีครับชื่ออูนะครับธนบูลเกียรตินิรันดร์ครับผมในเรื่องรับบทเป็นอูครับ
เอาอย่าง อืม
สวัสดีครับ ชื่อจิมมี่จิตรพลโพธิวิหกครับ ในเรื่องรับบทเป็นปืนครับ
สวัสดีครับซีทวินันท์ครับรับบทเป็นทะเลครับ
สวัสดีครับบูมธราธรรับบทเป็นฟิลครับ
สวัสดีครับเปปเปอร์พานุโรจน์นะครับผมรับบทเป็นคีตะครับ
วันนี้ EP พิเศษแล้วรู้สึกยังไงบ้างได้มาแบบดูในโรง
รู้สึกว่าดีใจนะครับที่ได้เจอแฟนๆแล้วก็คือเราได้มาดูด้วยกันพร้อมกัน
อืม
เพราะปกติเนี่ยเราก็ไปดูบ้างบางคนก็แบบ
อืม
ใช่
ขาดหายบ้างแต่ว่าครั้งเนี้ยได้รวมตัวกันก็รู้สึกว่า
ใช่
อบอุ่นและกลายเป็นครอบครัวจริงๆแล้ว
ใช่พร้อมหน้าพร้อมตา
เดี๋ยวมีนีโอคนหนึ่งตามมา
<laughs> อ่า
ใช่ ตอน EP 1เนี่ย จิมกับซีอะได้ดูด้วยกันที่ตึกแกรมมี่ครับ
อ่าใช่
แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ดูพร้อมกับทุกคนที่เป็นนักแสดงร่วมกันเลย
อ่าใช่ใช่
ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ดูหนังพร้อมกับทุกคนครับ
อืม
แล้วก็ได้ดูพร้อมกับแฟนๆด้วยครับ
ใช่
ใช่
แสดงว่าวันนี้มันต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเลยถึงได้แบบว่าเอ้ยมาจะ spoil อะไรไหมเอ่ย
ผมว่า ผมว่าทุก EP อ่ะผมว่าทุก
<laughs>
EP ที่ผ่านมามีความพิเศษอยู่แล้ว
อืม
อืม
ซึ่ง EP เนี้ยก็พิเศษครับ ก็พิเศษพิเศษอยู่พิเศษในตัวของมัน
อ่า
ผมว่ามันเดินมาถึงครึ่งเรื่องแล้วอ่ะมันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์คนดูบ้างแหละ
อืม อ่าจริงอันนี้จริง
อ่า จริงใช่ไหม
ตอบเหมือนกลัว spoil เอาอย่างนี้ดีกว่า EP ที่1 EP ที่5ที่ผ่านมาเนี่ยเฮ้ยกระแสดีมากรู้สึกยังไงกันบ้าง
ซีชอบอันนี้นะเวลาเรารวมกลุ่มกันอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรให้เล่นหลายๆอย่างแล้วก็มีความแบบ คือด้วยความเป็นเพื่อนของ Friend Credit กับเพื่อนของฝั่งทะเลเนี่ยมันก็จะมีความ ไม่ค่อยคล้ายกันแต่ว่าพอมัน ใน EP ถัดไปอาจจะมีแบบรวมกันก็อาจจะเป็นแบบอีก feel หนึ่งที่แบบยังไม่เคยมี
ครับ
อืม
ซึ่งกระแสตอบรับก็อย่างที่พี่นักข่าวบอกก็ค่อนข้างดี ก็จิมก็ขอเป็นตัวแทนของทีมนักแสดงทุกคน แล้วก็ทีมเบื้องหลังทุกคนนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับ
ใช่
Vice Versa เป็นอย่างดีครับ ก็หวังว่าทุกคนจะคอย support แล้วก็คอยดูกันต่อไป ซึ่งคนที่ยังไม่เคยดู Vice Versa เนี่ยก็สามารถดูย้อนหลังได้ ดูตามทันได้เพราะว่าตอนนี้ก็มาถึงครึ่งเรื่องแล้วครับ
ใช่
แสดงว่าใครไม่เคยดูนี่คือพลาดใช่ไหม จิมมี่ไม่ได้เลยใช่ป่ะ
อืม
เอาไงดีพลาดปะ
ผมว่าค่อนข้างที่จะพลาดมาก
<laughs>
จริงๆฮะมันผมว่าเรื่องการสลับโลกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นแล้วก็มันเป็นเรื่องของจินตนาการ
อือฮึ
มากกว่าว่าแบบเรา
อืม
อืม
จินตนาการยังไงสมมุติแบบคนที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้เนี่ยเขาอาจจะจินตนาการว่าอีกโลกนึงอาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าพอเขามาดูจริงๆอ่ะมันจะคล้ายกับที่เขาเคยคิดไหมหรือว่ามันจะแปลกแตกต่างกันไปเลยเนี่ยมันจะได้ดู
เหมือนเราข้ามมาอยู่ในอีก multiverse หนึ่ง
ใช
แล้วเราจะหาทางทำยังไงต่อ
่ อืม
อืม
นะ
ถ้าเป็นซีซีว่าแบบเฮ้ยแม่งก็งงๆอยู่นะข้ามมา
เฟงขวาง
ข้ามมาอีกโลกหนึ่งอะ เออ
ไม่แต่เราต้องบอกเลยว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ก็สามารถไปดูกันได้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วต่อให้เนื้อเรื่องมันจะเป็นการสลับโลกก็จริง
อ่า
แต่ detail มันไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้น
อ่าจริง
อยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็
แข่งกันขายสุดฤทธิ์
เปิดใจเพื่อดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับ
ใน Google ใช่ไหมคะใน
Google
ใช่ครับ
Google
แต่ search ในโลกนี้น่าจะไม่เจอนะครับ ต้องไปโลกหนึ่ง
นี่เราพวกเราแบบส่องแท็กกันตลอดไหมคะ เวลาแบบว่าซีรีส์มา
ก็เราก็เลื่อนดูอยู่เรื่อยๆ
ก็ทุกวันเสาร์
แล้ว
สองทุ่มครึ่งก็ถ้ามีแท็กมาเราก็จะเริ่มเปิดดูครับ
จริงๆ ทุกวันนี้ก็ยังเปิดอยู่นะครับ
ใช่ครับนั่งเช็คทุกวัน
เพราะว่าเพราะว่าเหมือนกับ
ไม่ move on เหรอไม่
มัน
move on
มัน move on ไม่ได้
คุณเปิดคนเดียวหรือเปล่า
ไม่
ผมก็เปิดกับพวกคุณนี่แหละก็คือมัน move on ไม่ได้คือบางคนก็เขาก็จะไปดูย้อนหลังเนี่ยครับแล้วก็มาเปิดแท็กดูย้อนหลังว่าเออมีใครพูดอะไรเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่าอย่างนี้ครับ
แล้วเนี่ยเรามาครึ่งทางแล้วเนาะอย่างวันเนี้ย EP 6แล้ว และอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือเนี่ยยังไงดีคะ มันจะเป็นยังไงมันจะมีอะไรที่ให้น่าติดตามบ้าง
ผมว่า EP 1ถึง EP 5เนี่ยถ้าให้พี่เอ็กซ์เป็นคนพูดเนี่ยพี่เอ็กซ์น่าจะบอกว่ามันเป็นแค่การปูเฉยๆ อาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ตัวละครมันอาจจะคุยกันเยอะ หรือว่าความสัมพันธ์เรื่องเพื่อนนะมันอาจจะเพิ่งกำลังเริ่มต้นขึ้นครับ แต่ว่าผมคิดว่าโดยส่วนตัวที่เป็นนักแสดงแล้วก็ได้อ่านบทจนถ่ายทำจนใกล้ที่จะจบแล้วเนี่ย รู้สึกว่า EP ที่เข้มข้นแล้วก็แบบเนื้อเรื่องที่มันจะเข้มมีหลาย dynamic เนี่ยมันจะอยู่ในช่วง 6 7 8 9 10
ใช่
ใช่ใช่
ครับช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่
peak หน่อย
ค่อนข้างที่จะต้องใช้ฝีมือในการแสดงด้วย แล้วก็ต้องใช้ทีมเบื้องหลังก็คือทำงานหนักพอสมควรถ้าพูดถึง EP 6 7 8 นะครับ ยกเว้น EP 5 ที่เป็นซีนหิมะอันนี้หนักอันนี้หนักอยู่แล้วหนักด้วยตัวนั่นแหละ ตัว prop
หิมะนี่เขามาทำมาจากอะไรครับหิมะ
โฟม
โฟมอ๋อแฟบเข้าปากบ้างไหมครับตอนแสดง
อืม
เต็มครับ
เค็มอยู่นะ
เค็มอยู่ด้วย
เค็มอยู่เค็มอยู่
เอาถามถึงเพลงหน่อยไหนๆสองคนเนาะมีเพลงที่ได้ร้องคู่กันแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมีเพลงคู่เพราะแบบเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังไง แต่พอแบบพอมีมาเราก็เฮ้ยดีใจได้ร้องกับเฮียแล้ว
เอางี้ดีกว่า ตอนแรกอ่ะ ผมรู้อยู่แล้วว่าซีได้ร้องเพลงอยู่แล้วเพราะว่าโดยส่วนตัวเคยฟังน้องร้องเพลงอยู่แล้ว
อ่า
น้องเป็นคนที่ร้องเพลงได้ แต่ว่าตอนแรกเลยอ่ะ
น้องร้องเพลงให้ฟังเหรอ
อะไรนะครับ
น้องร้องเพลงให้ฟัง
ครับ ก็มีไม่มีทั้งหลังกล้อง แล้วก็น้องเคยลงน้องเคยเล่นเล่นเพลงผ่านทางอินสตาแกรม
ไม่เล่นกีตาร์ให้เฮียฟังด้วยไง
ก็ได้ก็ทั้งหลังก็ทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าเนาะก็เคยมีโอกาสก็คือน้องอ่ะเป็นคนที่ร้องเพลงได้อยู่แล้ว ส่วนเราเนี่ยเราอ่ะตั้งแต่เข้ามาในวงการเนี่ย ต้องบอกเลยว่าร้องเพลงไม่ได้เลยครับก็เลยไปเรียนมาประมาณปีหนึ่งแต่ว่าไม่คิดว่าจะได้รับโอกาสจาก ผู้ใหญ่ให้ได้ร้องเพลงเรื่องเราด้วย เพราะว่าตอนที่รับบทมาก็เขาก็ไม่ได้บอกว่าให้เราต้องร้องเพลง แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เขาให้เราร้อง
พอรู้ว่าจะได้ร้องเป็นยังไงคะตรงแว็บแรกที่รู้ว่าจะได้ร้องเพลงคู่กัน
ครับ เรียนหนักกว่าเดิมครับ
เรียน คือต้องบอกก่อนว่าเฮียจิมอ่ะแกจะเวลาแกแบบ ยังไม่มั่นใจแกจะซ้อมเยอะมากคือแบบเอาจริงๆเยอะกว่าผมอีกนะเยอะมากแล้วก็จนแกทำได้ดีเลยอ่า
แล้วพอออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ผม ผมชอบนะ
ก็ พอใจในผลงานนะครับ
เข้าใจ
แล้วก็เคยได้มีโอกาสไปร้องสดกันครั้งหนึ่งก็โอเคเลยครับ
อ่า
วันนี้จะมีพิเศษให้ฟังแฟนๆได้ฟังสดๆด้วยไหมคะ
เออ
วันนี้แหละฮะ
<laughs> รอดูรอดูดีกว่า
วันนี้เหมือนจะไม่มีนะ น่าจะมีวันศุกร์
เออเอาสิ
เออ
อ่ะ คนอื่นล่ะคะ ได้ฟังแบบเพลงสองคนนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ประทับใจครับ
เอ้ยเมื่อกี้เห็น
ใช่
ตอบจริงใจหน่อยเฮีย
ยิ้มกรุ้มกริ่มกันอยู่
ไพเราะไพเราะ
คือมันปลื้มปิ่มมากคือตอนแรกเราเห็นซีร้องคนเดียวเมื่อเพลงแรกไปแล้วเราก็รู้สึกว่าอุ้ยทำได้ดีมากๆแต่ยิ่งเขาสองคนได้มาร้องด้วยกันเรายิ่งรู้สึกแบบอุ้ยทำไมเคมีเขาดีจังนะใช่ไหม
อ่า
ที่สุดปะ
เออ
เออมันแบบเหมือนเรานั่งดูแบบคนสองคนแบบมากุ๊กกิ๊กกันแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ
เออ
อ่ะมีคนเขินหนึ่ง
ปลื้มใจปลื้มใจฮะ
จินจิน FC
อ่ะ
เอ้ย
โอเคเดี๋ยวฝากเนี่ยค่ะฝากว่า EP ที่เหลือห้ามพลาดเด็ดขาด
ก็ใครที่ยังไม่ได้ดู EP แรกก็สามารถย้อนดูได้นะครับที่ YouTube หรือว่า ของช่อง GMMTV ก็ยังไม่สายเกินไป
ครับไม่มีอะไรสายเกินไปครับต่อให้ซีรีส์จบแล้วก็ย้อนกลับมาดูได้ครับ
อืม
ใช่
ผม
ใช่ครับ
ครับผม
<laughs> ก็ขอฝากนะครับตั้งแต่ EP 6 นะครับ 7 8 9 10 11 ยัน 12 เนี่ย ผมว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากกว่า EP แรก ๆ อย่างแน่นอนครับ ก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามนะครับว่าเอ้ยสรุปแล้วใครจะเป็นกุญแจนำทางทะเลจะได้เจอสิ่งที่
อืม
ตัวเองค้นหาหรือเปล่าก็คือกุญแจนำทาง
อืม
หรือว่าเขาจะได้กลับโลกหรือเปล่าชีวิตของทันหรือว่าชีวิตของเพื่อนกลุ่ม Friend Credit หรือว่าคิตะฟิลจะเป็นยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยครับก็ติดตามกันได้ครับ ทุกคนมีเส้นเรื่องของตัวเองหมดครับ
ก็ฝากด้วยครับทุกวันเสาร์ สองทุ่มครึ่ง ทาง GMM 25 แล้วก็ทางช่อง YouTube GMMTV ครับ
โอเคค่ะ ค่ะค่ะอินเสิร์ตนะคะ